หลวงพ่อองค์ดำวัดศรีวิไล บ้านฝางอำเภอบันดุง จังหวัดอุดรธานี ด้านในจะเป็น โลงศพ โลงเย็นอดีตเจ้าวาด วัดศรีวิไลท่านได้มรณภาพนะครับ หลวงพ่อองค์ดำ วัดศรีวิไลบ้านฝางอำเภอบันดุง จังหวัดอุดรธานีองค์ใหญ่นะครับ โบสถ์ลายไม้สวยนะครับ วัดศรีวิไลบ้านฝาง ตอนแรกก็นึกว่าเป็นหลวงพ่อพระสังกัจจายมาดูใกล้ๆไม่ใช่ เป็นพระพุทธรูป พระปฏิมาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ แต่ว่า ชาวบ้านตั้งชื่อว่าหลวงพ่อองค์ดำ ศาลาลายไม้สวยนะครับ โบสถ์ก็ลายไม้ศาลาก็ลายไม้ ศาลาการประเรียน วัดศรีวิไลอำเภอบันดุง